ครับท่านผู้ฟังครับเราได้ฟังเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับน้ำมังคุดแซนนิวกวดสีชมพูฝาสีทองกันมา พร้อมกับได้ฟังเพลงเพราะๆจากทางรายการแซนนิววาไรตี้ กันมาพอสมควรแล้วครับ เดี๋ยวผม หนุ่มแซนนิวนะครับจะพาท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่วงรายการถามตอบกับน้ำมังคุดแซนนิวเดี๋ยวเราไปฟังคำถามคำตอบที่มีผู้ที่สอบถามเข้ามาทางรายการกันมากเลยนะครับเชิญเลยครับ
ช่วงถามตอบกับน้ำดื่มผลไม้มังคุดตราแซนนิว
ครับท่านผู้ฟังครับ ช่วงชั่วโมง ในส่วนของตัวที่เป็นรายการถามตอบ ในส่วนของน้ำมังคุดแซนนิววันนี้ ผมหนุ่มแซนนิวนะครับจะมา พูดถึงคำถามที่มีผู้ที่สอบถามกันเข้ามามากในอันดับต้นๆนะครับ คำถาม เมืองไทย เมืองผลไม้ อุดมด้วยมังคุดสด ทำไมนะครับ ต้องกินน้ำมังคุดสกัดที่อยู่ในขวด อันนี้เป็นคำถามที่ได้รับการสอบถามกันเข้ามา เยอะมากเลยครับเยอะมากเลยครับ ผมหนุ่มเซนิวก็คงจะขอนะครับ ให้คำตอบ กับทางท่านผู้ฟังอย่างนี้ครับ ใช่ครับมังคุด ได้ชื่อว่าเป็นราชินีผลไม้ รสชาติ หวานอร่อยนะครับเป็นที่นิยมไปทั่วโลก มังคุด มีความอุดมสมบูรณ์ มากที่ประเทศไทย ประเทศไทยเป็นประเทศที่ส่งออกมังคุด มากที่สุดแต่นะครับ ท่านผู้ฟังครับ มังคุดที่เรารับประทานกัน ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนนะครับที่ซื้อมังคุดสดไปรับประทาน เรารับประทานได้เฉพาะเนื้อมังคุด บางท่านนะครับ ก็ คายเม็ดออก บางท่านนะครับก็เอาเปลือกมังคุดที่ทานเสร็จแล้วขว้างทิ้งไป เราทานได้เฉพาะเนื้อ มังคุด1กิโลนะครับเราสามารถที่จะบริโภคเนื้อ ได้ประมาณ1ใน5นะครับประมาณ1ใน5หรือประมาณสัก 20% นะครับของที่เราซื้อมา นั่นหมายความว่า ถ้าเราซื้อมังคุดมา1กิโลเราจะทานเนื้อได้ประมาณ 2-3 ขีดโดยประมาณ ตอนนี้ คุณค่าทางโภชนาการ คุณค่าทางโภชนาการของเนื้อมังคุดนั้น จริงๆแล้วนะครับก็ไม่แตกต่างจากตัวที่เป็นผลไม้สดๆทั่วๆไป ปกติแล้วนะครับ สิ่งที่อยู่ในตัวที่เป็นผลไม้นะครับที่เป็นสดๆอย่างเช่นมังคุดนี่นะครับ ก็จะมีตัวที่เป็นพลังงาน มีโปรตีน มีไขมัน มีคาร์โบไฮเดรต มีน้ำตาลนะครับซึ่งอยู่ในรูปของซูโครส กลูโคสและฟรุกโตส นอกจากนี้มีพวกเป็นพวกใยอาหารหรือไฟเบอร์นะครับ มีแคลเซียม มีฟอสฟอรัส มีเหล็ก มีวิตามิน B1 มีวิตามิน C อันนี้คือตัวที่เป็นสิ่งที่นะครับเราบริโภคจากตัวที่เป็น เนื้อมังคุด ครับอยู่ในเนื้อมังคุด ซึ่งนะครับในส่วนของจุดนี้ ต้องเรียนว่าการที่เราบริโภคแต่เนื้อแต่เราไม่สามารถที่จะบริโภคตัวที่เป็นเปลือกมังคุดได้ แต่ ภูมิปัญญานะครับของนะครับผู้เฒ่าผู้แก่ ที่สืบทอดกันมาเป็นพันนะฮะเป็นพันปีนะครับ ที่ระบุว่า เมื่อทานมังคุด เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเปลือกมังคุดนั้นนะครับผู้เฒ่าผู้แก่เราก็จะเอาไปตากแดดไว้บนหลังคา เมื่อแห้งแล้วนะครับก็เอามาเก็บไว้ในบ้าน ร้อยเชือกร้อยลวดไว้ นะครับเพื่อที่จะเอาไว้ใช้ในการดูแลสุขภาพของคนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นการที่นะครับท้องเสียนะครับอาหารเป็นพิษถ่ายเป็นมูกเลือดนะครับก็เอาเปลือกมังคุดนั้นมาต้ม นะครับให้กับคนในครอบครัวนั้นดื่มเพื่อดูแลสุขภาพ ซึ่งก็ใช้กันมาเป็นพันๆปี คนในครอบครัวนะครับมีปัญหานะครับเรื่องเกี่ยวพวกผดผื่นคัน กลักเลื่อนนะครับก็เอาเปลือกมังคุดตากแดดไว้นะครับมาต้มนะครับแล้วก็อาบน้ำนะครับอาบเพื่อดูแลสุขภาพกัน ขณะเดียวกันนะครับเปลือกมังคุดเอามาฝนกับน้ำปูนใสนะครับก็สามารถที่จะมาทาที่บาดแผล เพื่อที่จะรักษานะครับและดูแลให้แผลแห้งเร็วนะครับไม่ติดเชื้อ หายเร็วนะครับก็ต้องบอกว่าด้วยตัวที่เป็นสรรพคุณของเปลือกมังคุดตัวนี้นะครับ มันเป็นยานะครับมันเป็นยามาแต่โบราณละนะครับเป็นพันๆปีแล้วนะครับอย่างที่ผมเคยนะครับเล่าให้กับทางด้านของทางผู้ฟังฟังว่า จากภูมิปัญญาตัวนี้นะครับ ทางด้านของทางชาวต่างชาตินะครับก็นำไปต่อยอดและวิจัยต่อว่าแล้วที่มันมีสรรพคุณเป็นยามันมีสารอะไรที่เป็นประโยชน์ในนั้นนะครับซึ่งก็พบว่า มันมีสารตัวเรียกว่าสารแซนโทนนะสารแซนโทนเป็นสารที่อยู่ในเปลือกมังคุดมี มากเลยนะครับในการที่ดูแลสุขภาพเรา อันนี้คือนะครับคำตอบว่าทำไมนะครับเราต้องนะครับทาน น้ำสกัดจากเปลือกมังคุดแซนนิวนะครับที่อยู่ในขวดนะครับเพราะว่านะครับมันสามารถที่จะบริโภคนะครับทั้งเนื้อเปลือกและเม็ดนะครับด้วยกรรมวิธีทางการผลิตที่ทันสมัย อยู่ในขวดนะครับแล้วก็ดื่มกินได้นะครับซึ่งในการสกัดนั้นจะสกัดเอาตัวที่เป็นประโยชน์ไว้ ส่วนที่เป็นพิษหรือเป็นโทษก็สกัดทิ้งไป ครับอันนี้ก็เป็นส่วนของตัวที่เป็นคำตอบคำเฉลยนะครับในส่วนของตัวที่มีทางท่านผู้ฟังนะครับได้สอบถามกันมามาก ครับ ในวันอื่นๆนะครับผมจะนำตัวที่เป็นถามตอบมานะครับพูดคุยกับทางผู้ฟังต่อนะครับวันนี้ก็พบกับนะครับรายการนะครับของทางนะครับรายการเซนิวาไรตี้กันต่อไปเชิญเลยครับ